พี่ต้นเอายามาให้แล้ว
อันนี้เราก็เสร็จภารกิจแล้วนะคะ ตอนนี้ก็ขึ้นจากเรือมาถนนแล้วเราก็
โอ้ขอขออีกขออีก
ขอข้าวกินก่อนนะคะ
หมด อาจารย์มีไหม
ขอกินข้าว
เอาสองชุดครับ หมดแล้ว
พักกินข้าวกันก่อนนะคะ ตอนนี้
อันนี้เอามาแจกใช่ไหมครับ อ๋อ อ๋ออ๋อ
เอาไปแจกหรือเอามาขาย
ฮะ
เอามาขายจะซื้อ
เอานี่
แจกหรือขายคะ
อาจารย์เอกครับ มีอาจารย์มีมีมีเยอะไหม
ถามดิ
ถวายท่าน
นี่กองทัพเราต้องเดินด้วยท้องนี่
มา
ผัดเองกินเองนักเลงพอนี่เห็นไหม
ข้าว กะเพราไข่ดาวกะเพราไข่ดาว
กะเพราไข่ดาว นี่
โอ้ยตอนแจกของไม่ก็ไม่ไม่ถ่ายพอตอนกินมาถ่ายแล้วก็เอาลง นั่นดูคน
เออ
โอ้โห
ตอนทำงาน
ก็เขาดู
เอา
ยกยกยก
เขาก็ว่ากินอย่างเดียวเลยพวก
อันนี้อันนี้ ไม่ อันเนี้ยเราผัดเองไม่เหรอเราผัดเอง
ถ่ายเลย
ยกของกันเป็นจะตายไม่ถ่าย
เราก็ต้องกินเองดิ
เนี่ยพ่อครัวเนี่ยพ่อครัว
เออพ่อครัวโอ้ยเขาบอกว่าณรงค์ผัดกะเพราอร่อยอ่ะ ผัดเองกินเองนักเลงพออะเออฮะผัดเองกินเอง
ใช่ค่ะ
อืมอร่อยอ่ะ เสร็จภารกิจแล้วแล้วทีนี้สบาย กี่หมู่บ้านนะห้าหกเหรอ
นะครับ
อันนี้หมู่สิบสองอ่ะ
หมู่สิบสอง
เออ
มีมีสี่มีห้ามีแปดแล้วก็สิบสอง
สี่ห้าแปด
แปด
สิบสอง เราก็ต้องเติมพลังก่อนนะคะ ก่อนที่เราจะเดินทางกลับนะคะไปกิน นี่นะคะ ก็มีเขามาเขานำเอ่อโรตีสายไหมมาแจกอีกเยอะแยะเลยนะคะ แต่ไม่ได้แจกเรานะคะ แจกคนที่ติดอยู่ในน้ำท่วมนะคะ ตรงนี้ต้องโมทนาสาธุบุญกับเขานะคะอืม
ผมจะขอไปสิบชุดตอนมาให้ไอ้พวกน้องๆบ้านบ้านโคก
อืม
แล้วพวกเห็นทำงานเนี่ยน้ำท่วมบ้านหมดเลยไม่มี
โมทนาสาธุนะคะ โรตีสายไหม
โรตีสายไหมค่ะ
สาธุค่ะ สาธุค่ะโมทนา
ร้านสีรักจ้า ข้างโรงพยาบาลยุทธยานะจ๊ะ
อ๋อค่ะ สาธุสาธุค่ะโอ้ยขอบคุณมากนะคะ
อ่าให้พี่ด้วย
ขอบคุณมากค่ะ โมทนาสาธุ
ค่ะแจกค่ะ
โมทนาบุญด้วยนะคะ.